One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดมิตซูจริงใจนะคะ จะมารีวิวนอกสถานที่นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ส่งรถทุกวันจริงๆ ก็เลยต้องมารีวิวนอกสถานที่ วันนี้นะคะ พัดจะมารีวิวนะคะ เจ้าตัวไททันตัวนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น Athlete ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ในรุ่น จี ที นะคะ โมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาว White Diamond เหมือนเจ้าตัวนี้นะคะ จะเพิ่มจำนวนเงินมาแค่ หนึ่งหมื่น บาทเองนะคะ แล้วก็จะมีสีส้มสีดำไม่ต้องเพิ่มเงินนะจ๊ะ จากตัวนี้นะคะ จากตัว Athlete ที่ตกแต่งมาแล้วจากโรงงานนะคะ หล่อๆลุยๆ ลูกค้านะคะ เป็นลูกค้าจากอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีนะคะ เป็นลูกค้าช่อง YouTube มิตซูจริงใจนะคะ request มาให้เราแต่งตามใจลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ ตัวนี้รถเป็นสีขาว White Diamond เราใส่ตัวโลโก้ไททันที่เป็นสีดำเข้าไปนะคะ เพื่อให้ match และหล่อยิ่งขึ้น ตัวกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ และจะมีตัวหนังสือตัว Mitsubishi ตัวนี้เข้ามานะคะ ใต้ชายกันชนหน้าตัวนี้นะคะ จะตกแต่งใต้ชายกันชนสีดำมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าที่เราแต่งขึ้นไปเพิ่มเติมจะมีตัวครอบไฟหน้าตัวนี้นะคะ ครอบไฟหน้าตัวนี้จะตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ หล่อๆกันเลยนะคะ และเพิ่มความหล่อด้วยครอบไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าหล่อและดูดีอย่างมากนะคะ มาที่ตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้เราใส่เป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ อาร์ บี เอส เข้าไปนะคะ ตัวนี้หล่อๆลุยๆ ส่วนทางด้านล้อแม็กตัวนี้นะคะ หากลูกค้า request นะคะ อยากได้แม็กเดิมอ่ะเราก็จัดให้หรือลูกค้าอยากได้เป็นแม็กอ่าสไตล์ เอ ที Off Road เราก็มีจัดให้นะจ๊ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแม็กมาจากโรงงานอยู่แล้วเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้อ่ามาที่ด้านข้างตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใส่ข้อมือเปิดเข้าไปนะคะ ตัวนี้ตัดด้วยเส้นสีแดงมีตัวหนังสือไททันนะคะ เพิ่มความหล่อด้วยกันสาดตัวนี้เลยนะคะ ทั้งสี่ประตูนะคะ ตัวนี้แล้วก็ราวหลังคานะคะ ถ้ารถตัว Athlete นะคะ เป็นสีขาวและสีส้มตัวหลังคาตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพัดจะพามาดูด้านในของรุ่นรุ่น Athlete จี ที ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ว่ามีออปชั่นอะไรกันบ้างคร่าวๆนะคะ ตัวนี้นะคะตัว Athlete นะคะ ตัว signature ของ Athlete ก็คือตัวเบาะนะคะ two-tone ส้มดำอ่าแล้วเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ ตัวนี้ เป็นปุ่มกด push start นะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ตัวนี้อ่าพัดแถมเป็นกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ตัวนี้ด้วยราคาที่ เก้าแสน กว่าแต่ได้ออปชั่นที่จัดเต็มแบบนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้เราใส่ styling bar มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ และเพิ่มความหล่อของตัว Athlete ด้วยตัวสติกเกอร์นะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นไททัน Athlete นะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนะคะ เราใส่เป็นครอบไฟท้ายเข้าไปตัดด้วยเส้นสีแดงเหมือนเดิมนะคะ หล่อๆลุยๆกันเลยนะคะ ด้วยตัว Athlete นะคะเขาเป็นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวกันชนด้านนี้นะคะ แล้วก็บันไดก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ เพื่อให้ match กับตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายตัวนี้ก็มาจากโรงงานเดิมๆแล้วนะคะ ตัวนี้สวยเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะคะ เราใส่เป็นครอบฝาถังน้ำมันเข้าไปนะคะหล่อๆลุยๆเลยนะคะ ตัวนี้ครอบฝาถังน้ำมันจะตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ เพื่อให้เหมาะกับตัวครอบไฟหน้าและครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าแต่งยังไงให้ได้ให้โดนให้ถูกใจลูกค้ามีที่ช่องมิตซูจริงใจที่เดียวนะคะ เดี๋ยวพัดจะนำรถคันนี้นะคะ ไปส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านบึงนะคะ เดี๋ยวนะคะพัดจะพาลูกค้าไปดูรอบๆคัน ตัว Athlete ขับเคลื่อนสองล้อรุ่น จี ที ตัวนี้นะคะ ว่าแต่งแล้วออกมาดูดี และถูกใจลูกค้าขนาดไหนไปดูกันค่ะ ค่ะหลังจากที่พาลูกค้านะคะ ไปดูแล้วนะคะรอบๆคันแล้วของตัว ATHLETE GT นะคะ ตัวนี้นะคะโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าต้องถูกใจใครหลายๆคนนะคะ และหากลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบไหนให้ได้ตามสไตล์ลูกค้านะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องมิตซูจริงใจเลยนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ เรามีส่งรถทุกวันจริงๆนะคะ นอกสถานที่ทุกวันจริงๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามของลูกค้านะคะ แต่หากลูกค้าที่เข้ามาดูแล้วสนใจมิตซูสไตล์การแต่งทุกรุ่นนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้นะคะ เป็นไลน์ส่วนตัวของพัดหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด สี่ นะคะ เป็นสายด่วนสายตรงของพัดเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่อยากดูรถแต่งนะคะ รุ่นต่างๆ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ช่องมิตซูจริงใจ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นเพจของพัดเองนะคะ ชื่อเพจว่า Mitsubishi ป้ายแดง แคมเปญแรงออกรถง่าย by พัดบางนานะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดใกล้ไกล เรามีโปรส่งฟรีเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตัวนี้เราแถมจัดหนักจัดเต็มของแถมไปแล้ว เราก็แถมเป็นเคลือบแก้วให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนลดหนักๆเน้นๆให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเจ้าแม่สายแต่งมีที่ช่องมิตซูจริงใจเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ หลังจากชมคลิปแล้วนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้พัดด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ขอบคุณทุกการตอบรับจากลูกค้านะคะ ที่ใช้บริการของช่องมิตซูจริงใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆลูกค้าที่ ให้กำลังใจเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์เข้ามา inbox คุยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดูว่าเราจะมีรถแต่งรุ่นไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ